สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp พามาแนะนำวิธีอัปเกรด Firmware ของเครื่อง Dell Server กันนะครับ โดยวิธีที่จะแนะนำวันนี้จะอัปเกรดผ่าน idrac ของตัว Dell นะครับ วิธีข้อขั้นแรกเราก็ login เข้า idrac ก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่ login เข้ามาใน idrac แล้วเนี่ย เราจะมีหน้าจอหนึ่งที่เรียกว่าตัว Control เอ่อตัว System นะครับ แล้วก็ เราเข้ามาที่ Inventory Inventory นะครับ ในตัว Inventory ตัวนี้จะเป็นตัวรวม เอ่อเกี่ยวกับ Hardware แล้วก็ Firmware ของตัวเครื่องนะครับ ทีนี้ สังเกตว่าตัว BIOS ของเรานะครับ Firmware จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Firmware ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด แล้ว ซึ่งจะจะเห็นว่าจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ส่วน Firmware อื่นๆนะครับ เราก็สามารถดูเวอร์ชันตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจหรือไม่ชัวร์แล้วก็ไม่อยากนั่งหาเองนะครับ เราสามารถส่งตัว Firmware เวอร์ชันในเครื่องของเราไปให้ทาง Dell ตรวจสอบ แล้วก็ให้เขา list มาให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ BIOS เวอร์ชัน สองจุดสี่ นะครับ ถ้าเรามาดูที่ ในหน้าเว็บของ Dell เนี่ยนะครับ จะมี ให้เราเอาตัว Firmware ไปค้นนะตัว BIOS ของเราไปค้นนะครับ ว่า BIOS Firmware เวอร์ชันอะไรนะครับ อย่างตอนนี้ BIOS ของ R สามสี่ศูนย์ เนี่ย จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งเวอร์ชันเนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เวอร์ชันเนี่ยเพิ่งออกมาช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องที่ เราซื้อมาเนี่ยซื้อมานานแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูว่า ถ้าเกิด ไม่อยากนั่งหาเองนะครับ เราจะทำยังไงได้บ้าง ก็ให้เข้ามาที่ตัว maintenance นะครับ แล้วก็ support assist นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วย support นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกมาที่ Start Collection นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวรวมรายละเอียดต่างๆ ในเครื่องของเรา เราสามารถ export จากตัวนี้ส่งไป ยัง support ของทาง Dell ได้นะครับ ทาง Dell ก็จะ list ขึ้นมาให้นะครับ ทีนี้พอเราได้มาแล้วนะครับ ทาง Dell ก็จะไม่ไม่ได้ส่งตัว โปรไฟล์ สำหรับอัปเกรดมาให้นะครับ ก็จะส่งลิงก์มาให้อย่างเช่นตัวตัวนี้นะครับ ก็จะได้ลิงก์มาประมาณนี้ว่าเป็นลิงก์อัปเกรด BIOS นะครับ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ bios dot exe นะครับ ตัวนี้เราก็ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ซึ่งตามวิดีโอนี้ผมได้เตรียมดาวน์โหลดตัวนี้มาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีอัปเกรดกันต่อเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เวลาเราจะอัปเกรดตัว BIOS นะครับ เอ่ออัปเกรด Firmware ของ BIOS นะครับ ให้เราเข้ามาที่ System Upgrade นะครับ Maintenance แล้วก็มาที่ System Upgrade นะครับปึ๊บ ใน System Upgrade เนี่ยจะมีแท็บอยู่ สาม แท็บก็คือแท็บ Manual Upgrade Automate Automatic Upgrade นะครับ แล้วก็ Rollback นะครับ Rollback ก็คือไว้ย้อนคืนนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะมาอัปเกรดผ่าน Manual นะครับ เพราะว่าตัว Auto Upgrade เองเนี่ย ทาง Dell เองก็ไม่แนะนำให้ทำผ่านตัว Auto Upgrade นะครับ เนื่องจากไฟล์ใหญ่แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของทางเทคนิค เรื่องของ Network ของตัวเครื่องเราแล้วก็ตัวเครื่องของทาง Dell เองนะครับ อันนี้ก็เลยจะใช้เป็นวิธี Manual Upgrade นะครับ เข้ามาในหน้านี้ก็ เลือก Local นะครับ แล้วก็เราก็เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดจาก ตะกี้มานะครับ Firmware ของเราเราก็กด browse ได้เลยนะครับ ตัวนี้ที่เราดาวน์โหลดมาก็คือตัว BIOS นะครับ เวอร์ชัน สองจุดเจ็ด นะครับ อันนี้เราก็ browse แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ อันนี้ก็รอเครื่องอัปโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับ network ของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะขึ้น status ว่า package successful download นะครับ ก็คือเราอัปโหลด ตัว Firmware ตัวนี้ขึ้นไปใน เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ทีนี้ การอัปเกรด BIOS เนี่ยมัน ค่อนข้างซีเรียสนะครับ ก็คือต้องมีการ restart ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ระหว่าง restart เราก็ห้ามไปทำอะไรกับตัวเครื่องนะครับ ห้ามไปกด power ซ้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากอัปเกรดเอ่อหลังจากดาวน์โหลดหรือว่าอัปโหลดตัวไฟล์ Firmware ขึ้นไปแล้วเนี่ย ให้เราติ๊กมาที่ตัว Firmware นะครับ ตัว Firmware จะบอกเวอร์ชันปัจจุบันตรง current ตรงนี้เห็นไหมครับ สองจุดสี่ จะเท่ากับที่เรามาดูที่หน้า System ตะกี้เลยนะครับ แล้วก็เวอร์ชันใหม่ปัจจุบันก็คือ สองจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เราก็ติ๊กเลือกข้างหน้านะครับ แล้วก็กด install and reboot นะครับ เหมือนที่บอกก็คือตัวนี้ ต้องมีการ reboot ตัวเครื่องด้วยนะครับ อันนี้เราก็กด install and reboot ได้เลยครับ ก็รอตัวเครื่องทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะบอกว่าโอเค เอาเข้าไปใน job queue แล้วนะ ปึ๊บ แล้วก็เครื่องก็จะทำการ reboot นะครับ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่ง ถ้าได้ยินตัวเครื่องนะครับ จะ พัดลมก็จะเบาลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเครื่องก็จะบูตขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้เราสามารถ ดูไปพร้อมกับ มอนิเตอร์ได้นะครับ เหมือนตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่พามาดูมอนิเตอร์นะครับ อันนี้เราก็ดูคู่กันไปได้นะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับมอนิเตอร์ของตัวเครื่องกำลังบูตขึ้นมาอยู่ อันนี้ผมเปิดหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งขึ้นมานะครับ เห็นว่าเครื่องตอนนี้เข้ามายังเป็น BIOS สองจุดสี่ อยู่นะครับ แล้วก็ในหน้าจอตัวเครื่องก็จะขึ้นเลยว่า อัปเดต BIOS นะครับ กรุณารอสักครู่ อันนี้เราก็รอเครื่องทำงานนะครับ หน้าจอเล็กๆทางขวามือด้านล่างนี้ก็คือเป็นหน้าจอเดียวกับตัว ตัวใหญ่ที่ผมเปิดขึ้นมาให้ดูตะกี้นะครับ ตัวนี้ คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ การที่จะอัปเกรด Firmware นะครับ แนะนำให้เราเสียบอุปกรณ์แล้วก็ พวกดิสก์พวก แรม power supply หรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้อื่นๆเข้าไปให้ครบนะครับ อย่างอย่างตัวนี้จะมี power supply เป็น dual นะครับ ก็คือมี power supply สองตัว แล้วก็ต้องเสียบสายไฟก็เข้าไปเลี้ยงทั้งสองสายนะครับ ก่อนที่จะทำการอัปเกรดนะครับตอนนี้ถ้าเราดูที่หน้าจอเนี่ยก็จะเป็น no signal นะครับ คือพออัปเกรดเสร็จนะครับ ตัว Dell ก็จะ reboot ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ reboot ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งตัว BIOS จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอเครื่องบูตเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คกันที่ Control นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเวอร์ชันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ System Inventory นะครับ ปึ๊บ อ่ะตัวนี้ BIOS ยังเป็น สองจุดสี่ อยู่นะครับ เดี๋ยวขอลอง log off ก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ log in เข้ามาใหม่ โอเค มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ในตัว idrac ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แสดงว่าอาจจะมี bug ของตัว idrac ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา อัปเกรดตัว idrac กัน อีกรอบหนึ่งนะครับ อัปเกรด Firmware ของ idrac กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราดาวน์โหลดตัว Firmware ของ idrac นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ตัว Maintenance นะครับ แล้วก็ System Update นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Manual Update Location Type เลือกเป็น Local นะครับ แล้วก็ Browse File ตัว Firmware นะครับ อันนี้ผมก็ดาวน์โหลดตัว idrac Life Cycle Control Firmware มาไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันห้านะครับ ปัจจุบันในเครื่องเนี่ยเป็นเวอร์ชันสี่นะครับ อันนี้ก็ กดอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดอัปโหลดขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเราก็ เตรียมอัปเกรดตัว idrac นะครับ idrac ก็คือตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ Firmware ก็คือตัวที่เชื่อมกับตัวฮาร์ดแวร์ของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่กว่าไฟล์ BIOS นะครับ ก็เลยจะใช้เวลาในการอัปโหลดมากกว่านะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น ดาวน์โหลด successful นะครับ ก็คือเราอัปโหลดตัวไฟล์ Firmware ขึ้นไปไว้ในตัวเครื่องของ idrac ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็กด ติ๊กเลือกนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนกดติ๊กเลือกเรามาดูเวอร์ชันกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เวอร์ชันจะเห็นว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันคือ สี่จุดสาม นะครับ เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชันห้า นะครับ ตรงนี้ก็อัปเกรดเพื่อลดข้อผิดพลาดเพื่อลด bug ต่างๆของตัว Firmware ตัวนี้นะครับ ตัวเวอร์ชันที่ใช้อยู่เนี่ย นะครับ อันนี้เราก็ ติ๊กเลือกแล้วก็กด install ได้เลยครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปใน Job Queue แล้วก็โปรแกรมก็จะทำงานนะครับ ก็จะ restart อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัว all current session ก็จะถูกปิดไปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า ตรงนี้ก็หลุดออกไปแล้วนะครับ เราลอง refresh หน้าดูนะครับ เห็นว่าตอนนี้ เครื่องหลุดไปแล้วนะครับ เครื่องตัวรีโมทหลุดไปแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์เข้ามาใหม่นะครับ พิมพ์ password เข้ามาใหม่ อ่าโอเคนะครับ จะเห็นว่า BIOS ของเราเวอร์ชันเปลี่ยนแล้วนะครับ BIOS เวอร์ชันเป็น สองจุดเจ็ด แล้วนะครับ ส่วนตัวหน้าจอตอนนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ list ขึ้นมา อ่าเราลองมาดูแบบหน้าจอเต็มกันนะครับ อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะเรามาดูสถานะของตัว job ที่เครื่องทำไปก่อนนะครับ ว่าในเครื่องเครื่องมันทำอะไรให้เราแล้วบ้างนะครับ มาดูที่ job นะครับปึ๊บ อันนี้ตะกี้ก็ reboot ใหม่นะครับ อัปเกรด Firmware idrac นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ reboot ใหม่เรียบร้อยนะครับ ไม่มี error ปัจจุบันก็ ตรงนี้ก็แสดงว่าอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูในหน้า System กันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าใครจะเข้าไปดาวน์โหลดเองนะครับ มาที่ Support นะครับ แล้วก็ Product Support ตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปเลือก driver ต่างๆของเครื่องเรานะครับ จะมีขึ้นว่า Urgent Urgent อะไรบ้างนะครับ อย่างตัวนี้ตะกี้ที่เราอัปเกรดไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่ออกมาใหม่ก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ Firmware เวอร์ชันตึ๊ดตึ๊ด compatible ให้ตัวเครื่องรองรับ หก ที บี แปด ที บี ได้นะครับ ของ เอส เอ เอส Driver นะครับ ตรงนี้ก็มีประโยชน์สำหรับเวลาเราจะขยายพื้นที่ หรือว่าขยายที่เก็บนะครับ ว่าถ้า default มาเนี่ย มันจะรองรับ เอส เอ เอส ได้แค่น่าจะสี่เทราไบต์นะครับ อันนี้ก็ถ้าจะอัปเกรดได้ได้เป็น แปด ก็เข้ามาอัปเกรด BIOS ตัวนี้กันนะครับ แต่อันนี้ในเครื่องเราเราไม่ได้ใช้ เอส เอ เอส Driver ก็ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดนะครับ โอเค ส่วนตัวอื่นๆเราก็เลือกอัปเกรดตามความจำเป็นนะครับ ตรงนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ในการจะมีตัว Urgent นะครับ Urgent ก็ส่วนใหญ่เกี่ยวกับพวก driver ของตัว เอส เอ เอส แล้วก็ตัวที่เราอัพไปแล้วตะกี้ก็คือตัวตัวนี้นะครับ ตัว BIOS ซึ่งเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกัน อันนี้น่าจะบูตกลับมาเสร็จแล้วนะครับ อ่ะโอเค อันนี้เข้าตัว idrac ไม่ได้นะครับ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวก ไอ พี หรือการ reset ไอ พี นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูที่หน้าเครื่องก่อน อ่าระหว่างหลังรอครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับ ก็ ไอ พี ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ไอ พี นะครับ อันนี้เราลอง login เข้ามาอีกรอบหนึ่ง โอเค นะครับ อ่า ตอนนี้ idrac Firmware ก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ อันนี้ก็สำหรับการอัปเกรด Firmware ของ BIOS แล้วก็อัปเกรด Firmware ของ idrac สำหรับการนำเสนอ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ